จากในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้เอา Royal Enfield Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้ไปทดสอบขี่เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลย เพราะว่าภาพจำของผมเองเกี่ยวกับ Royal Enfield ที่เป็นเครื่องหนึ่งสูบเนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ในลักษณะ feeling แบบชักยาวนะครับก็คือเน้นแรงบิดในรอบต้นและก็กลาง ส่วนปลายเนี่ยก็จะออกแนวขี่ไหลๆเรื่อยๆเนิบๆไม่ว่าจะเป็นตระกูลคลาสสิกสามห้าศูนย์หรือว่า Himalayan รุ่นก่อนหน้านี้นะตัวเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง นะก็จะเป็น character ประมาณนี้นะครับยกเว้นตัว Hunter สามห้าศูนย์ ก็จะมีอารมณ์ดีดขึ้นมานิดนึงแต่สำหรับเครื่อง สี่ห้าศูนย์ ใหม่คันนี้นะไม่ใช่นะครับลืมภาพจำเก่าๆไปได้เลยเผลอๆเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยสูสีกันกับตัว Interceptor หกห้าศูนย์ ที่เป็นเครื่องสองสูบหกร้อยห้าสิบ ซีซี ด้วยซ้ำนะครับซึ่งในคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมีสรุปให้ฟังว่า feeling ของเครื่องยนต์บล็อกใหม่เนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็คือเรื่องแรกเนาะส่วนเรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของ feeling การขับขี่นะครับว่ารถสูงแบบนี้ล้อหน้ายี่สิบเอ็ดหลังสิบเจ็ดแล้วก็ชิวเล็กๆแบบนี้นะขี่แล้วเป็นยังไงรวมถึงเรื่องสุดท้ายก็คือถ้าเกิดต้องเปรียบเทียบกับรถที่มีราคาใกล้กัน ซี ซี ใกล้กันซึ่งหนีไม่พ้นเจ้าตลาดอย่าง ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ หรือว่า เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เนี่ย Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนแล้วก็รถรุ่นนี้นะเขาเหมาะกับใครเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูรายละเอียดของตัวรถแล้วก็สเปคของตัวรถกันก่อนเนาะเราจะได้นึกภาพออกเนาะว่าตอนที่ผมอธิบายสรุปเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างแรกเรามาดูเรื่องของดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนนะครับซึ่งไฟหน้าเนี่ยแน่นอนนะครับด้วยความที่เป็น Royal Enfield เนี่ยเขาก็ยังคงเลือกใช้ดีไซน์ไฟหน้ากลมสไตล์คลาสสิกเนาะแต่ว่าไฟหน้าและไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับซึ่งไฟหน้าเนี่ยผมมองดูแล้วมันคล้ายกันกับของ Interceptor หกห้าศูนย์ มากๆนะครับส่วนในตัวโครงเหล็กตรงนี้นะครับที่ยึดกับไฟหน้าเรือนไมล์แล้วก็ชิวหน้าเนี่ยก็จะเป็นโครงเหล็กแบบโล่งๆแบบเปลือยๆแต่ว่าดูแข็งแรงมากเลยนะครับทำหน้าที่เป็น crash bar แล้วก็สามารถเอาไปติดอุปกรณ์พวกสปอตไลท์พวกกระเป๋าด้านข้างเพิ่มเติมได้ด้วยส่วนชิวหน้าเนี่ยค่อนข้างจะขัดใจสาย touring แน่นอนเพราะว่าเขาให้ชิวมาสั้นนิดเดียวนะครับส่วนบังโคลนเนี่ยเขาจะมีสองชุดนะครับก็คือชุดที่อยู่ใต้แผงคอด้านหน้าเนี่ยที่เป็นสีเทาเนี่ยก็จะเป็นบังโคลนเพื่อดีไซน์ตัวรถเฉยๆแต่ว่าบังโคลนที่ใช้งานได้จริงๆเนี่ยจะเป็นบังโคลนชุดด้านล่างซึ่งชุดบังโคลนตัวนี้นะก็จะมีชายบังโคลนยาวลงมาคุมจนถึงเลยครึ่งล้อด้านล่างลงมาเลยนะครับก็จะบังโคลนได้มิดแน่นอนส่วนอีกจุดหนึ่งที่ Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้มีมาให้ก็คือการ์ดท้องนะครับซึ่งถึงจะเป็นการ์ดพลาสติกก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยๆก็มีมาให้นะครับแล้วก็การ์ดกันหม้อน้ำก็มีมาให้เช่นกันนะครับซึ่งที่เห็นเหมือนมันบุบเข้าไปตรงกลางเนี่ยจริงๆเป็นความตั้งใจของ Royal Enfield นะครับที่เขาจะทำหลบโคลนนะฮะโคลนจะได้ไม่เข้าไปติดอยู่ในรังผึ้งหม้อน้ำแล้วก็ถัดมาคือถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่งตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยเป็นเหล็กสีมันเงาสวยนะครับแล้วก็มีความใหญ่โตประมาณนึงมีโหนกด้านข้างซ้ายขวาตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเข้ากับกับดีไซน์ของตัวรถส่วนขนาดความจุนั้นมีขนาดความจุอยู่ สิบเจ็ด ลิตรก็เพียงพอกับการเดินทางไกลได้สบายๆส่วนชิ้น fairing ถัดมาก็คือชุดกระเป๋าข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็ ชุดบังโคลนด้านท้ายนะครับซึ่งชุด fairing ของตัวรถจะมีแค่นี้แหละแล้วก็ผมชอบตรงบังโคลนด้านท้ายเนี่ยก็คือเขาทำเป็นเหมือนจะงอยตูดเป็ดก็ดีไซน์สวยดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามองต่ำลงมาเนี่ยตรง swing arm เนี่ยเราก็จะเห็นชุดพลาสติกที่จำเป็นมากก็คือตัวบังโซ่ที่เขาทำอีกหน้าที่หนึ่งก็คือบังโคลนที่กระเด็นเข้าไปยังโช้คอัพด้านหลังนะครับส่วนฝาครอบสเตอร์นั้นก็จะอยู่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับเวลาเรามองจากด้านข้างเนี่ยก็จะดูแปลกๆนิดนึงซึ่งมันก็มีเหตุผลนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนสรุปส่วนไฟท้ายนั้นก็จะถูกย้ายเข้าไปไว้ที่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาซึ่งจุดนี้จะเป็นดีไซน์ของรถยุคใหม่นะครับซึ่งดีไซน์แบบนี้นะก็จะมีทั้งใน บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Ducati ด้วยนะฮะต่อมาเรื่องของท่อไอเสียนะครับซึ่งท่อไอเสียนี่ขอชื่นชมเลยนะครับว่า Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเกิดเปรียบเทียบกับ Himalayan ตัว สี่หนึ่งหนึ่งนะก็คือสวยกว่ามากนะครับท่อเนี่ยเป็นปลายขนาดเล็กเพราะว่าเขามีหม้อพักอยู่ตรงกลางตรงใต้ swing arm แล้วก็ตัวคอท่อนั้นก็จะเป็นคอท่อสแตนเลสยาวขึ้นมาจนถึงฝาสูบเลยนะครับซึ่งตอนนี้คอท่อเนี่ยก็เริ่มเป็นสีไทเทแล้วนะฮะแต่ว่าก็เป็นแค่ตรงคอท่อนะครับไม่ได้เป็นปลายท่อไทเทเหมือนกันกับ Himalayan สี่หนึ่งหนึ่ง ตัวก่อนหน้านี้ต่อมาเรื่องของเบาะนั่งนั้นใน Himalayan สี่ห้าศูนย์ เนี่ยมีความนิ่มนวลประมาณนึงนะครับแล้วก็มีความกว้างตรงตูดคนขับเนี่ยอยู่ประมาณเกือบเกือบสองคืบส่วนความสูงเบาะนั้นอาจจะสูงนิดนึงนะครับก็คือมีความสูง แปดสิบสี่เซนติเมตรแต่ว่าเขาก็สามารถปรับต่ำลงมาได้นะซึ่งสามารถปรับลงมาได้ต่ำสุดก็คือ แปดสิบสองเซนติเมตรคือปรับลงมาจากเดิมได้อีกสองเซนซึ่งส่วนตัวผมนั้นมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยเวลาขึ้นนั่งเนี่ยก็คือปลายเท้าทั้งสองข้างของผมเนี่ยตรงอุ้งเท้าผมเนี่ยลงได้พอดีแต่ว่าตอนที่ผมคว่ำรถเนี่ยผมตั้งขาตั้งคู่อยู่มันก็เลยจะดูแบบสูงๆนิดนึงนะฮะต่อมาเรื่องพักเท้าเนี่ยเป็นแบบเหล็กพับงอได้แล้วก็มียางหุ้มด้านบนแต่ถ้าเกิดเราจะเอาไปลุยจริงๆเราก็เอายางหุ้มข้างบนออกได้ส่วนตัวแป้นเบรกเนี่ยก็จะเป็นแบบฟันเลื่อยก็จะยึดเกาะกับรองเท้าเราได้ดีส่วนพักเท้าของคนซ้อนเนี่ยก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมสีดำดีไซน์ได้สวยนะแล้วก็เบาะนั่งของคนซ้อนนั้นก็จะมีความนุ่มนิ่มประมาณนึงนะครับถูกใจคนซ้อนแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะถูกใจคนซ้อนแน่ๆก็คือคันนี้เขามีกันตกแบบเหล็กที่สามารถจับได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับซึ่งกันตกด้านหลังเนี่ยเราจะไปใส่ปี๊บหลังเพิ่มหรือเอาไปมัดสัมภาระเพิ่มก็สะดวกส่วนตำแหน่งของแฮนด์รถนั้นก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงกำลังดีนะครับแต่ว่าตรงปลายแฮนด์เนี่ยมันจะกว้างออกมาประมาณนึงนะครับซึ่งมันจะมีลักษณะการขับขี่คล้ายๆกับ Enduro นะที่ศอกเราจะกลางๆออกสักนิดนึงนะฮะตอนที่ผมขับแรกๆเนี่ยผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอขี่ไปสักพักก็เริ่มจับจุดได้อ๋อมันต้องกางศอกนิดนึงนะครับกางออกไปทางด้านข้างแต่มันก็มีเหตุผลของเขานะฮะส่วนกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจเสียบแบบธรรมดานะครับก็สามารถเปิดใต้เบาะแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้ซึ่งฝาถังเนี่ยก็จะติดกับตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะไม่เหมือนกับ Interceptor หรือว่าพวกคลาสสิกนะครับที่ฝามันจะหลุดออกมาส่วนเรือนไมล์นั้นก็จะเป็นเรือนไมล์แบบจอสี ที เอฟ ที ก็จะบอกรายละเอียดตัวรถได้ครบเลย ทั้งความเร็วรอบเครื่อง ไฟบอกเกียร์ แล้วก็พวก on off เอ บี เอส อะไรพวกนี้ก็จะสามารถกดเอาที่ปุ่มเมนูที่ประกับทางด้านขวาได้นะครับ ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือเนี่ยด้านบนเนี่ยก็จะมีคำว่า Home นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Back กลับ แล้วก็จะมีจอยสติ๊กที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเลือกฟังก์ชันที่อยู่ในหน้าจอได้สะดวก แล้วก็ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาเรื่องของระบบช่วงล่างนั้น จุดนี้เป็นจุดต่างอีกอย่างหนึ่งของ Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้นะครับ เพราะว่าวงล้อด้านหน้านั้นเขาใช้วงล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะ แล้วก็เป็นล้อแบบซี่ลวด ซึ่งก็จะเป็น character สไตล์ลุยชัดเจน ส่วนยางนั้นจะเป็นไซส์ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นยางแบบมียางในนะฮะ ก็คือจะบ่งบอกถึงการลุยในระดับ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ แต่ว่าลายยางเนี่ยถ้าจะลุยจริงจังอาจจะต้องไปเปลี่ยนเพิ่มนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครจะขี่ touring เป็นหลักขี่ลุยทางดินบ้างของเดิมเนี่ยเพียงพอนะครับ ส่วนโช้คอัพด้านหน้านั้นนี่ก็เป็นจุดต่างอีกอย่างหนึ่งของ Himalayan สี่ห้าศูนย์ เพราะว่าเขาเลือกใช้โช้คอัพหัวกลับ upside down ของ Showa นะครับ แต่ก็เป็น Showa ที่ไม่สามารถปรับอะไรได้นะ ที่ตัวหัวโช้คเนี่ยก็จะเป็นเรียบๆ ก็จะให้ภาพลักษณ์ที่ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ส่วนจานดิสเบรกด้านหน้านั้นจะเป็นจานดิสเบรกข้างเดียวก็จริง แต่ว่าเขาให้จานดิสเบรกไซส์ใหญ่มากถึง สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเลยนะครับ ก็คือให้ขนาดจานที่ใหญ่มาก ส่วนตัวปั๊มเบรกนั้นก็เป็นของ ByBre แบบสอง pot แล้วก็ตัวสายเบรกนั้นก็จะเป็นแบบสายถักด้วยนะฮะ ส่วนตัวปั๊มเบรกด้านบนนั้นเป็นของ Royal Enfield นะครับ เป็นปั๊ม Royal Enfield เนาะ แล้วผมชอบอย่างหนึ่งคือตัวก้านเบรกนะครับ เขาจะไม่ได้ทำก้านใหญ่เหมือนพวกคลาสสิกนะ เหมือนพวกอินเตอร์นะ เป็นก้านเล็กแบบนี้ ส่วนตัวผมนั้นผมรู้สึกถนัดกับก้านเบรกเล็กแบบนี้มากกว่า ส่วนตัวการ์ดแฮนด์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใส่เพิ่ม ถ้าเกิดเราซื้อตัวรถเนี่ยจะไม่มีชิ้นนี้ แต่ผมชอบการ์ดแฮนด์ตรงนี้มากนะครับ เพราะว่าถึงเขาจะยึดติดแค่กับตัวปลายแฮนด์แต่ว่ามันแข็งแรงมากๆเลยนะส่วนตำแหน่งพักเท้าฝั่งเข้าเกียร์นั้น ตัวคันเกียร์ก็จะยื่นต่ำลงมา เพราะว่าตัวพักเท้านั้นเขาทำหย่อนลงมานะครับ แล้วก็ตัวพักเท้าก็สามารถพับงอได้ สามารถเอายางหุ้มด้านบนเนี่ยออกได้ ส่วนขาตั้งข้างนั้นเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำหรับใครที่ขี่แรกๆอาจจะต้องปรับตัวนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเอียงค่อนข้างเยอะ แต่มันไม่หักงอง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กหล่อทั้งดุ้นเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่รถคันนี้มีมาให้ก็คือขาตั้งคู่ ซึ่งปกติแล้วรถแนวนี้นะไม่ค่อยมีใครแถมมาให้นะครับ ส่วนตัวสวิงอาร์มนั้นจะเป็นสวิงอาร์มเหล็กนะครับ แต่ว่าก็จะดีไซน์คล้ายๆกับเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นเหล็กประกบดีไซน์สวยนะ ดีไซน์ไม่กองแก๊ง แล้วก็โช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพเดี่ยว มีกระเดื่องทดแรง แล้วก็สามารถปรับสปริง preload ได้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเรามองมาที่ตรงพักเท้าเนี่ย เราก็จะเห็นลูกยางที่อยู่ตรงนี้ ก็คือลูกยางประคองโซ่นะครับ เพราะว่ารถในแนว adventure เนี่ย โซ่เขาจะหย่อนๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าสวิงอาร์มมันยุบยืดได้เยอะ ส่วนวงล้อด้านหลังเนี่ยจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ยางหลังนั้นให้หน้ายางมาใหญ่มากนะครับ ก็คือเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสี่สิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด เลย แล้วก็เป็นยางแบบที่มียางใน ซึ่งวงล้อหน้าหลังเนี่ยก็เป็นวงล้ออลูมิเนียม แล้วก็มีตุ้มถ่วงน้ำหนักมาให้ ส่วนจานดิสเบรกด้านหลังเนี่ยจะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวให้ไซส์ใหญ่มามากถึง สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรเลย ส่วนปั๊มหลังก็จะเป็นปั๊ม ByBre แบบหนึ่ง pot แล้วก็แน่นอนนะครับมีระบบ เอ บี เอส มาให้ แต่เป็น เอ บี เอส ที่สามารถ on off ได้นะครับ ซึ่งผมชอบจุดนี้แหละ การปิดเปิด เอ บี เอส ได้เนี่ยช่วยทำให้การขับขี่มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ต่อมาเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นั้นใน Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้ใช้เครื่องยนต์พิกัด สี่ ร้อยห้าสิบสอง ซีซี นะครับ เป็นแบบ หนึ่ง สูบ แล้วก็ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ลูกสูบนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบสี่ มิลลิเมตร แล้วก็ระยะชักนั้น แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีระยะชักสั้นกว่าลูกสูบ พูดง่ายๆว่าเป็นเครื่องยนต์ชักสั้นนั่นเอง ส่งกำลังแบบคลัตช์มือ หก เกียร์ มี Assist Slipper Clutch มาให้ด้วย ส่วนแรงม้าสูงสุดนั้นอยู่ที่ สี่สิบ แรงม้าที่ แปดพัน รอบ แล้วก็แรงบิดสูงสุดนั้นสามารถทำได้มากถึง สี่สิบ นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบ ส่วนเสียงของเครื่องยนต์นั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเปิดสวิตช์ตัวรถก่อน แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท นี่เสียงก็จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายๆคนน่าจะอยากทราบกันที่สุดในคลิปนี้ก็คือเรื่องแรก feeling ของเครื่องยนต์นั้นเป็นยังไง ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเครื่องยนต์ สี่ห้าศูนย์ คันนี้นะ feeling แรกที่ผมรู้สึกได้ก็คือมันดีดมันโดดมากๆเลยนะครับตั้งแต่ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ขี่ออกไปจากร้านกาแฟเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลย แล้วก็หลังจากที่มาดูใน spec sheet เนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับที่มันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาให้ลูกสูบขนาด แปดสิบสี่ มิลลิเมตรใช่ไหมแต่ว่าระยะชักนั้นอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรก็คือเป็นการออกแบบเครื่องยนต์แบบระยะชักนั้นสั้นกว่าขนาดของลูกสูบ ก็คือพูดได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ในแนวชักสั้น แต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะครับ อัตราส่วนเนี่ยไม่ได้เหมือนกันกับพวกรถวิบาก แต่ก็ออกแนวกึ่งกึ่งวิบากกึ่งกึ่ง motard ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับ ที่ผมเอาออกไปขับขี่เนี่ยที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยมันจะชิดแล้วมันก็จะดีดจะโดดมากๆเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใจมากๆ เพราะว่าตัวรถนั้นมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม แต่ตอนที่ผมไปขับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่หนักเลย เพราะว่าอัตราเร่งมันดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นไปที่ช่วง สี่ ห้า หก เนี่ยก็จะเริ่มยืดๆหย่อนๆหน่อยนะครับ แต่ว่าที่น่าเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งคือที่เกียร์หกเนี่ยมันไม่ได้สุดง่ายๆนะ ยังสามารถกระแทกขึ้นไปได้อีกไกลเลย แต่ว่าส่วนตัวผมนั้นผมเป็นคนที่ไม่ขี่รถเร็วมากนะครับ ผมขี่ขึ้นไปน่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ก็แป๊บเดียวถึงนะครับ แต่ว่าอาจจะมีช่วงยืดๆนิดนึงช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยอาจจะมีแผ่วลงมาบ้างนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเครื่อง สอง สูบ หกร้อยห้าสิบ ของตัว Interceptor เนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดต่างนะครับ เพราะว่า feeling ของเครื่องยนต์ใน Interceptor เนี่ยมันจะ smooth ไหลลื่นตั้งแต่ต้นกลางไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ว่าใน Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้นะมันจะดีดในช่วงความเร็วตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย แล้วก็จะแผ่วๆช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็เริ่มไหลอีกทีนึงหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไป ซึ่งเซลล์ที่เอารถมาเนี่ยเขาบอกว่าคันนี้นะเขาไปลองมาแล้วได้ top speed มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจนะครับ ถ้าเกิดผมใจกล้าสักหน่อยเนี่ยบิดต่อเนี่ยผมว่าเห็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แน่นอนนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละก็เป็น character อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจเกี่ยวกับเครื่องยนต์บล็อกนี้ ก็คือนอกจากอัตราเร่งที่ดีแล้วก็ยังสามารถทำความเร็วได้ด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของความสั่นสะเทือนนั้นแน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นเป็นรถหนึ่งสูบเนี่ยมันก็คงจะมีความสั่นสะเทือนบ้าง แต่ว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมขอชื่นชมเลยนะว่าทาง Royal Enfield เนี่ยออกแบบดีไซน์ตัวรถให้มันมีความสั่นที่มันก็มีอยู่แหละเนาะตามสไตล์รถสูบเดียว แต่ถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าทำออกมาได้เนียนได้เรียบมากๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวคลาสสิกสามห้าศูนย์เนี่ยก็คือมีความสั่นที่น้อยกว่ามากนะครับถึงจะขี่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มีความสั่นสะเทือนนิดเดียวนะครับส่วนเรื่องอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงนั้น เรื่องนี้ผมเพิ่งขี่ได้นิดเดียวนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกินหรือจะเปลืองมากน้อยแค่ไหน แต่จาก ซี ซี ขนาดนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี เนี่ย แล้วก็อัตราเร่งที่ดีขนาดนี้นะ ผมเชื่อว่าคงทำได้ราวๆสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลลิตรนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของ feeling ท่านั่งนั้นเขาบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดเรามองดูก่อนขึ้นรถเนี่ยมันหลอกตาเราจริงๆนะครับเพราะว่าตัวเบาะรถเนี่ยที่ผมเห็นว่ามันสูงเนี่ยซึ่งมันสูงจริงๆนะตอนที่ตั้งขาตั้งคู่เนี่ยแต่พอเอาขาตั้งลงเนี่ยก็ยังสูงอยู่แหละแต่ผมก็ขึ้นคล่อมได้นะฮะส่วนตัวผมมีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็คือขึ้นคล่อมได้แล้วก็ขาทั้งสองข้างนั้นก็ลงในระดับประมาณอุ้งเท้านะครับซึ่งผมคิดว่ารถคันนี้นะน่าจะปรับเบาะอยู่ในระดับต่ำสุดแล้วนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองเซนติเมตรแต่ก็ถือว่ายังสูงประมาณนึงอยู่ feeling ต่อมาก็คือเรื่องของพักเท้านั้นถ้าเกิดเวลาเราดูจากทางด้านข้างเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหย่อนลงมาจากตัวเครื่องยนต์ซึ่งตอนแรกนะผมคิดว่ามันน่าจะได้ feel ประมาณสัก ซี ที หนึ่งสองห้า หรือว่า พี จี วัน แต่ไม่ใช่นะครับพอนั่งจริงๆแล้ว feeling ตรงพักเท้าเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายกันกับพวกรถวิบากหรือว่ารถ touring ทั่วไปเลยนะครับซึ่งตอนที่ผมจอดรถแล้วแล้วก็มาพิจารณาดูดีๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเครื่องบล็อกนี้นะเขามีแกนสเตอร์ที่อยู่สูง Royal Enfield ก็เลยจำเป็นต้องทำเพลาของ swing arm หลังเนี่ยยกสูงขึ้นมาด้วยก็เลยทำให้เหมือนกันกับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันหย่อนลงมาจากตัวโครงเลยทำให้พักเท้ามันดูหย่อนต่ำลงมาด้วยแต่ความจริงไม่ใช่นะครับมันหลอกตาหมดเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมาดูที่สเปคความสูงพื้นหรือว่า ground clearance นั้นสูงมากถึง ยี่สิบสามเซนติเมตรนะครับก็คือสูงมากนะผมสามารถขี่ลูดลูกระนาดเมื่อกี้นะได้สบายๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะสามารถขี่ข้ามเกาะกลางถนนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับแต่ว่าเปรียบเทียบให้ฟังเนาะหรือว่าจะเอาไปขี่ลุยเนี่ยตัวท้องรถเนี่ยน่าจะชนกับอะไรได้ยากอยู่นะครับเพราะว่ามันมีความสูงประมาณหนึ่งนะแล้วก็แถมให้อีกเรื่องหนึ่งก็คือขาตั้งคู่นั้นตอนผมดึงรถขึ้นนั้นมันทำได้ไม่ยากเลยนะครับทำได้ง่ายกว่าตัวคลาสสิกสามห้าศูนย์ด้วยซ้ำนะครับก็คือขาตั้งคู่นั้นเขาถูกออกแบบมาให้มันเหมาะสมกับน้ำหนักตัวรถแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงของรถแล้วนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยยกขึ้นได้ไม่ยากนักส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นเป็นยังไงต้องขออธิบายรวมกันกับแฮนด์ด้วยนะครับเพราะว่าถังเนี่ยถ้าเกิดเวลาเรามองจากทางด้านข้างเนี่ยเห็นมันเป็นขนาดใหญ่แบบนี้นะแต่มันหลอกตานะครับเพราะว่าเขาทำปีกเนี่ยโค้งโอบแกนโช้คด้านหน้าแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาขึ้นคร่อมเนี่ยตัวเบาะเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าใกล้ตัวแฮนด์รถตามสไตล์พวกรถ touring เลยไม่ได้หลอกตาอย่างที่เราเห็นจากข้างนอกนะครับ ซึ่งแฮนด์รถเนี่ยผมตีอยู่นิดเดียวก็คือตัวปลายแฮนด์เนี่ยมันถ่างออกค่อนข้างเยอะทำให้ศอกเราเนี่ยต้องกางออกตาม ซึ่งตัวเราเนี่ยก็จะเอียงมาทางด้านหน้าด้วย ซึ่งตอนแรกนะตอนที่ผมขึ้นนั่งเนี่ยผมคิดว่านั่งหลังตรงๆเนี่ยมันน่าจะนั่งสบายกว่า แต่พอใช้ความเร็วขึ้นไปสักร้อยสิบร้อยยี่เนี่ยมันกลับเป็นท่านั่งธรรมชาตินะครับก็คือพอชิวของตัวรถที่มันสั้นเนี่ยทำให้ลมปะทะอกเราเยอะใช่ไหมเราก็เลยจำเป็นจะต้องเอนตัวไปทางด้านหน้าอยู่แล้วนะครับซึ่งการที่เขาออกแบบแฮนด์แบบนี้นะมันเหมือนเขาจะปรับให้เราขี่ความเร็วประมาณนึงอยู่แล้วนะครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ความเร็วสักร้อยถึงร้อยยี่สิบเนี่ยถ้าเกิดยังใช้ชิวเดิมเนี่ยยังไงก็ต้องถูกบังคับให้มีท่าขับขี่ประมาณนี้อยู่แล้ว ก็คือปกติเราไปขี่รถ touring รุ่นอื่นๆเนี่ยหลังเราจะตั้งตรงใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะว่าชิวมันใหญ่หรือว่าชุด fairing ด้านหน้าเนี่ยตรงไฟหน้าตรงอะไรมันจะยกสูงขึ้นเนาะแต่ใน Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้พอเขากดไฟหน้าต่ำลงใส่ชิวสั้นลงก็เลยทำให้ลมโดนตัวเรามากขึ้นแฮนด์ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ท่านั่งก็เลยต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งสุดท้ายก็จะย้อนกลับมาอีกแหละว่าดีไซน์ของตัวรถนั้นทำไมถึงชิวสั้นทำไมถึงแฮนด์ก้มแบบนี้ ground clearance ที่สูง แล้วก็วงล้อเนี่ยที่เขาเลือกใช้เป็นล้อซีลวดแบบมียางในข้างหน้า ยี่สิบเอ็ด ข้างหลัง สิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นผลมาจากเขาดีไซน์ให้รถคันนี้นะ Himalayan สี่ห้าศูนย์ เนี่ยออกแนวทางลุยมากกว่า touring นะครับก็คือจะลุยได้ถึงประมาณ หกสิบสี่สิบ เลยนะครับแต่ถ้าเกิดไปเปลี่ยนยางนะที่เป็นยางบ้างนะผมเชื่อว่ารถคันนี้จะสามารถลุยได้ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะแต่ว่าถามว่าจะลุยได้เท่ากับพวก Enduro ไหมแน่นอนนะครับด้วยน้ำหนักรถที่มีขนาดเกือบสองร้อยกิโลกรัมเนี่ยมันคงไม่คล่องตัวเหมือนพวกวิบากขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแน่ๆนะครับแต่ว่ามันก็จะถูกชดเชยด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ให้แรงบิดที่ดีเนี่ยชดเชยเข้ามานะครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆ สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะไปสอยมาลัยเนี่ย แต่ว่าบ้านอยู่กรุงเทพเนี่ยต้องเดินทางจากทางดำไปยังทางขึ้นดอยเนี่ย ก็คือทางดำยาวๆ สี่ร้อยห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ย เครื่องบล็อกนี้จะเหมาะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดต้องไปไต่ดอยด้วยเนี่ย จริงอยู่แหละว่าตัวรถมันอาจจะมีน้ำหนักเยอะ แต่ด้วยท้องรถที่สูง วงล้อที่เป็นวงล้อหน้าขนาดใหญ่ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนลายยางที่มันสามารถลุยทางดินได้ดีขึ้นเนี่ย สามารถขึ้นไปได้แน่นอนนะครับ หรือแม้แต่กอเซโลเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆจะขี่จากกรุงเทพไปสบเมยระยะทาง สี่ร้อยห้าร้อย กิโลเมตร feeling ของรถคันนี้ระบบช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยสามารถพาเราไปบนทางดำได้แบบไม่เหนื่อยล้านะครับเบาะก็นั่งสบายด้วยอาจจะมีแค่เรื่องชิวนั่นแหละที่มันอาจจะสั้นไปนิดนึงแต่ผมกลับมองว่าถ้าเกิดเราจะต้องขี่ต่อขึ้นไปยังกอเซโลเนาะจากสบเมยไปกอเซโลเนี่ยก็เป็นทางดินซะส่วนใหญ่ความเร็วไม่ได้สูงแล้วแล้วก็ชิวที่มันไม่สูงเนี่ยก็จะช่วยให้เราขี่คล่องตัวในทางป่าได้ดีมากขึ้นนะครับซึ่งเนี่ยแหละก็คือแนวทางของรถรุ่นนี้ทาง Royal Enfield ตั้งใจจะออกแบบ Himalayan สี่ห้าศูนย์เนี่ยก็คือเป็นรถในแนววิ่งทางดินสัก หกสิบสี่สิบ เลยนะครับก็คือเน้นวิ่งทางดำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เน้นวิ่งทางดินเพิ่มขึ้นอีกเป็น สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่แหละก็คือ character ของรถคันนี้ ซึ่งก็จะมาถึงสรุปเรื่องสุดท้ายก็คือ ถ้าเกิดต้องเปรียบเทียบกับรถที่มี ซี ซี ใกล้เคียงกัน ราคาใกล้กันก็คือ สองแสนสองหมื่น เนี่ยที่เป็นเจ้าตลาดในตอนนี้ก็คือ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ หรือว่า เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นั้น Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหน ก็คือจุดเด่นหลักของ Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือสามารถลุยได้มากกว่า เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใต้ท้องรถเนาะหรือว่า ground clearance ที่สูงกว่า แล้วก็วงล้อซี่ลวดด้านหน้าที่เป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยก็จะข้ามอุปสรรคได้ดีกว่า ระยะยุบหน้าหลังก็มีเยอะกว่า แล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่องสูบเดีย สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ยก็คืออัตราเร่งในรอบต้นนี่ดีมากๆนะครับเหมาะที่จะไปขี่ไต่เขาไต่ดอย ขี่ทางดินทางลูกรังมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ใช่สายนี้นะ ใครเป็นคนที่เน้นสาย touring ท่องเที่ยวทางดำเป็นหลักเลย อาจจะมีไต่เขาบ้างไต่ดอยบ้าง แต่ก็เป็นไต่ทางคอนกรีตเน้นทางลาดยางเป็นหลักเนี่ย แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์สองสูบห้าร้อยซีซีของ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย หรือ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นั้นก็จะตอบโจทย์กับคนกลุ่มนี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่เน้นลุยมากกว่า ผมว่า Royal Enfield Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ นั้นตอบโจทย์ได้ดีประมาณนึงเลยนะ ก็คือไล่ง่ายๆว่ารถสายนี้นะถ้าต้องเปรียบเทียบรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็คือคันนี้แหละ Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ นี่แหละ แล้วก็ถ้าเกิดจะขยับจากนี้ขึ้นไปก็คงเป็นพวก เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ Trans L หรือไม่ก็พวก Tenere เจ็ดร้อย หรือว่าตัวท็อปสุดในสายนี้ก็คงต้องเป็นพวก African Twin สายของ Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ จะเป็นทางนี้ ซึ่งสุดท้ายก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราเป็นคนแนวไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายลุยเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลย ราคา สองแสนสองหมื่น ที่ได้เครื่องที่มีอัตราเร่งจี๊ดจ๊าดแบบนี้ แล้วก็สามารถลุยได้แบบนี้ อาจจะเดินทางบ้าง แต่ก็เน้นปลายทางเป็นสายลุยเป็นหลักเนี่ย Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ผิดหวังแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าคิดว่าในราคา สองแสนสองหมื่น เนี่ยมีรถรุ่นอื่นๆที่สามารถลุยได้ด้วย หรือว่าเดินทางไกลได้ด้วยที่ดีกว่านี้ไหม หรือว่ายังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Royal Enfield Udontani มากๆนะครับที่เอื้อเฟื้อรถในการ test drive ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ร้านกาแฟดิฟยิปซีที่บ้านดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครมากๆนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเราคอยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ